ตามที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานด้านคุณธรรม จริยธรรม ความโปร่งใส และการป้องกันการทุจริต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยมุ่งเน้นให้หน่วยงานในสังกัด บูรณาการการดำเนินงาน เพื่อส่งเสริมคุณธรรมในองค์กรอย่างมีเป้าหมาย และเป็นรูปธรรม สอดคล้องกับกรอบแนวคิดเรื่องการพัฒนาองค์กรแห่งคุณธรรม ซึ่งเน้นให้บุคลากรสามารถนำหลักคุณธรรมมาใช้ในการปฏิบัติงาน และการใช้ชีวิตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน เป็นคนเก่ง ดี มีความสุข สำนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างเสริมคุณธรรมในหน่วยงาน จึงได้เสริมสร้างบรรยากาศหรือสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมคุณธรรม ที่ส่งผลทำให้บุคลากรมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม โดยการปลูกฝังและพัฒนาพฤติกรรมของบุคลากร ให้มีความตระหนักรู้ และสามารถปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรมเป้าหมาย 6 ประการ ของสำนักประชาสัมพันธ์ ได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู และสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นคุณธรรมสำคัญที่ช่วยส่งเสริมบรรยากาศการทำงานให้มีความเป็นธรรม โปร่งใส มีความรับผิดชอบ และมีจิตสาธารณะต่อส่วนรวม กิจกรรมดังกล่าวเป็นไปตามแผนบูรณาการส่งเสริม สนับสนุนการดำเนินการด้านคุณธรรม จริยธรรม ความโปร่งใส และป้องกันการทุจริตของสำนักประชาสัมพันธ์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ซึ่งได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นทั้งการจัดกิจกรรมให้ความรู้ การสื่อสารภายในองค์กร การส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวก เน้นการให้กำลังใจมากกว่าการลงโทษ และการประเมินผลผ่านแบบสำรวจพฤติกรรมของบุคลากร เพื่อให้สามารถวัดผลการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในช่วงเวลาก่อนและหลังการดำเนินกิจกรรม ซึ่งผลจากการสำรวจ บุคลากรของสำนักประชาสัมพันธ์ มีแนวโน้มพฤติกรรมที่ดีขึ้น และมีข้อเสนอแนะต่อการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม การดำเนินงานกิจกรรมในครั้งนี้ จึงเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนสำนักประชาสัมพันธ์ ให้เป็นองค์กรที่มีความโปร่งใส มีคุณธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านธรรมาภิบาล อันจะนำไปสู่การพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน